ถึงแล้วค่ะกับ Hip Five แหล่งรวมแฟชั่นสุด hip ในย่านโอเมดะ วันนี้นะคะเราจะมาร้านคาเฟ่ไข่ขี้เกียจ Gudetama ไปกันดีกว่าค่ะ จะถึงแล้วค่ะจะถึงแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นเจ็ดค่ะ ร้านเหนียวมงนนถึงแล้วค่ะกับร้านไข่ขี้เกียจ Gudetama น่ารักมากเลยอ่ะ กินอะไรดีกำลังหิวเลย สั่งอะไรดี นี่ เมนูน่ารัก เมนูน่ารักทุกอย่างเลย กินอะไรดี อยากกินอันนี้อ่ะ เอาอันนี้ อ๋อ นี่เหมือนเขาจะให้ช่วยกันเข้าไปโหวตให้ Gudetama เป็นตุ๊กตาที่แบบยอดนิยม โอเคสั่งแล้วนะ อ่า มาครบแล้วค่ะสองเมนูของเราในวันนี้ นี่คือข้าวหน้าแกงกะหรี่ Gudetama แล้วก็แพนเค้ก ขออนุญาตถ่ายรูปน้องอีกทีนึงก่อนได้ไหม ถ่ายรูปก้น Gudetama มีก้นมีกลีบแล้วก็มีขาเล็กๆสองข้าง กลัวน้องหนาวเลยห่มเบคอนไว้ให้น้องด้วย อืม เป็นข้าวหน้าแกงกะหรี่ที่กลิ่นแกงกะหรี่ไม่ได้จัดเกินไป แกงกะหรี่แบบหวานเค็มกลมกล่อม โอ้ คือไอศครีม เกือบจะไม่ทันแล้ว Gudetama ไอศครีมละลายไปเกือบหมดแล้ว ไอศครีมรสแบบเปรี้ยวๆอ่ะ ส่วนส่วนฟองขาวๆเอ้ยของคือนมเหมือนวิปครีมอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันมีหลายรสชาติมากเลยเยอะแล้วมันเป็นช็อกโกแลต อืม หอม นี่อะไรอ่ะ อันนี้อ๋ออันนี้น่าจะเป็นกระจก อันนี้ก็น่ารักอ่ะ ท่านโชกุนสวัสดี อันนี้อันนี้คือที่ชอบมากที่สุดตั้งแต่เห็นมา Gudetama ก่อนสายโทรศัพท์อ่ะโอ้ยอันนี้มันนุ่มนิ่มด้วยอ่ะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมีก้นด้วยเห็นป่ะมีก้น มีก้น คาวาอี